ถึง อ๋อโอ้โหขดไว้นะครับ ขยับไว้ให้เป็นรูปตัว M เลยนะครับผม เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้าแล้วนะครับสำหรับเจ้า Remax นะครับ RT-E ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูสิ่งที่เขามีมาให้ก่อนคือคู่มือการใช้งานตัวนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับคือถ้าไม่รู้ว่าใช้งานยังไงสามารถเปิดได้และอ่านได้เต็มที่เลยสำหรับตัวนี้นะฮะสายตัวนี้เป็นสายสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้หรือว่าจะเป็นเต้าเสียบชาร์จแบตปกติก็ได้ก็จะสามารถชาร์จเจ้าตัวนี้เข้า สี่ร้อย มิลลิแอมป์เข้ามาไฟเต็มทันทีแล้วก็จะสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้สายเลยนะครับผมถ้ามีแบตเตอรี่ก็ไม่ต้องใช้สายเลยมาเรามาดูดีไซน์การออกแบบกันก่อนตัวนี้ขอออกแบบมาได้ค่อนข้างดูดีนะครับผมซึ่งมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมผมจะบอกให้ touch screen เนี่ยมันดีมากการใช้งานนะครับสังเกตเห็นไหมครับ กด touch screen นะครับตรงที่คำว่า Remax ตอนแรกผมหาปุ่มเนี่ยมันไม่มีปุ่มเปิดว่ามันเปิดตรงไหนเนี่ยแล้วก็อ่านดูคู่มือเขาบอกว่ามันใช้ touch นะครับในการ touch screen กด touch เท่านั้นมันถึงจะสามารถเปิดได้นะครับพอเปิดแล้วก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับไฟแสงเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเราจะใช้งานเนี่ยตัวนี้ฐานนะครับเราสามารถแกะออกได้นะครับเวลาเราจะไม่ตั้งเราแบบเอ้ยไม่มีที่ตั้งมางั้นเป็นหนีบแล้วกันเป็นหนีบกับโต๊ะแบบนี้ก็ได้เห็นไหมฮะใช้งานได้นะครับแล้วก็ อ่าเจ๋งใช่ไหมตัวนี้นะครับถ้าคิดว่าโดนใจนะครับเอาไปใช้เลยนะครับเพราะว่าคนที่เป็นชาว gaming หรืออะไรแบบนี้ผมเชื่อนะครับเล่นเกมอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ที่ต้องใช้ไฟแบบไฟฉายห้ามเปิดไฟใหญ่เพราะว่ามีคนอยู่ด้วยมี roommate มีเพื่อนอยู่ห้องด้วยอะไรอย่างนี้ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับผมคิดว่านะครับไปดูแสงมันดีกว่าว่าแสงมันจะระยิบระยับขนาดไหนตัวนี้นะครับอยากให้เห็นแสงกันชัดๆว่าไอ้ที่เขาบอกว่าอุณหภูมิแสงเคลวินเนี่ย หกพัน เคลวินเนี่ยแล้วก็ความแรงของแสงความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มันจะขนาดไหนไปชมกันเลยครับ